ครับผมก็สวัสดียามค่ำๆนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดู เด็กๆนะครับที่เพิ่งเอาออกจากตู้มานะครับแล้วก็จะมาอธิบายถึงเรื่อง การ เลี้ยงนะครับและอนุบาลลูกไก่ที่ออกมาใหม่นะครับ ในนี่ก็จะเป็นลูกไก่ประมาณ 4-5 วันนะครับ เนี่ยครับเพิ่งออกใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มหลอดไฟอีกหลอดนึงนะครับอันนี้มันน้อยไปนะครับ มันกว้างนะครับบริเวณพื้นที่นะครับ สำหรับลูกไก่นะครับที่ออกมานะครับ ก็ พอมันออกจากไข่มานะครับเราก็ทิ้งไว้ในตู้นะครับประมาณสักสองวันเนี่ยได้นะครับ 2-3 วันนะครับ เพราะว่าเขามีไข่แดงอยู่นะครับเขาดูดไข่แดงกินไข่แดงที่อยู่ในตัวเขาครับ เขาไม่ต้องกินอะไรก็ได้นะครับประมาณ 2-3 วันนะครับ หลังจากอบอยู่ในตู้ก็เอาออกมานี่ครับแล้วก็สิ่งที่ท่านต้องเตรียมนะครับก็คือ น้ำนะครับใส่วิตามินด้วยนะครับไบโอ B12 ก็ได้นะครับที่หาซื้อง่ายๆนะครับแต่ไบโอ B12 อย่าให้ทุกวันนะครับก็คือเปลี่ยนเป็นให้น้ำสลับ ไบโอก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นยานะครับเดี๋ยวสะสมมากๆไม่ดีนะครับแล้วก็หลอดไฟกกนะครับสำหรับลูกไก่ที่ไม่มีแม่ไก่ฟักตามธรรมชาตินะครับเราต้องใช้ไฟกกนะครับเขาไม่มีแม่ไก่อุ้มอยู่นะครับ นี่ครับ นี่หลากหลายสายพันธุ์นะครับไอ้พวกที่มีเครื่องหมายบนหัวนี่ก็คือแดงออสเตรเลียนะครับ นี่ครับก็เตรียมน้ำนะครับเตรียมน้ำก็ดูครับถ้าลูกไก่เยอะก็หลายๆอันหน่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้าลูกไก่น้อยๆนะครับประมาณน้อยถึง50ตัวก็สัก1ถังนะครับ2ถังก็ได้นะครับถ้ามีนะครับ แล้วก็หลอดไฟกกนี่ใช้ประมาณ 40-60 วัตต์นะครับไม่ต้อง100 วัตต์ก็ได้นะครับ ถ้าเลี้ยงเยอะๆเป็น100นะครับก็ใช้100 วัตต์นะครับ แต่ของผมนี่มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ใช้ประมาณ40 วัตต์60 วัตต์นะครับ นี่ครับแล้วก็อาหารนะครับ อาหารก็จะใช้เป็นอาหารเกล็ดนะครับเป็นของไก่ไข่แรกเกิดนะครับ ไก่ไข่แรกเกิดไก่เนื้อแรกเกิดได้หมดนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็เป็นไก่เนื้อก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเสริมสร้างพวกกล้ามเนื้ออะไรด้วยนะครับ เนี่ย ก็เวลาให้อาหารนะครับก็จะมีรางอาหารแบบนี้นะครับของผมจะมีอีกอันนึงนะครับผมกำลังล้างแล้วก็ตากอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาใส่ให้นะครับพยายามให้หลายๆที่นะครับบางทีไก่เขา ไม่มาใกล้เนี่ยครับก็คือถ้ามันเต็มอ่ะแบบว่ามันมารวมมันกินตรงนี้ครับไก่ตัวอื่นจะเข้าไม่ได้นะครับเราก็ต้องเอาไว้สัก2ที่3ที่นะครับก็ดูปริมาณลูกไก่เอานะครับถ้ามีเยอะก็ให้หลายที่นะครับ สำหรับอาหารนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องอาหารนะครับอาหารไก่แรกเกิดเนี่ยครับ มันจะมีตัวยานะครับผมก็พูดไปหลายคลิปนะครับบอกไปหลายคลิปแล้วครับมันจะมีตัวยาชนิดหนึ่งนะครับที่ผสมคลุกมาในอาหารนะครับเขาจะบอกว่า ห้ามให้เกิน3สัปดาห์นะครับ เนี่ยครับก็เขาจะเขียนข้างซองว่า ข้างกระสอบนะครับ ว่าไก่ไข่แรกเกิด ไก่แรกเกิดจนถึง3สัปดาห์อย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าเราให้เกิน3สัปดาห์นะครับ มันมียาอยู่ข้างในนะครับ เมื่อไก่ได้รับในปริมาณมากๆนะครับ ก็ประมาณ3สัปดาห์เงี้ยมันสะสมนะครับ ถ้าเราให้ประมาณเป็นเดือนนะครับ มันก็จะทรุดนะครับ ลูกไก่จะตายนะครับ เนี่ย จริงๆนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับลองหาดูก็ได้นะครับ ข้างกระสอบมันจะมีตัวหนังสือเล็กๆนะครับ ตรงข้างๆวันหมดอายุนะครับ มันจะมีชื่อตัวยาที่ผสมมานะครับ เขาเขียนไว้นะครับ แต่ตัวหนังสือมันเล็กนะครับ บางคนก็ให้ไปจนถึง1เดือนนะครับ บางทีมันทรุดนะครับ บางทีนะครับ มันทรุดไก่มันค่อยๆล้มตายไปทีละตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวัคซีนนะครับ วัคซีนนี่ผมจะทำพรุ่งนี้นะครับ วัคซีนก็คือเป็นวัคซีนรวมนะครับ เป็นหลอดลมอักเสบแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ2อย่างนะครับ ถ้าเวลาหยดวัคซีนนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกทีนึงดีกว่านะครับ หยดวัคซีนนี่ให้หยดที่ตาอย่างเดียวนะครับ จมูกไม่ต้องนะครับ จมูกไม่ต้องแล้วนะครับ ที่ตาเนี่ยมันจะมีประสาท รับ อันนี้ครับ เส้นประสาทเยอะนะครับ ให้หยดที่ตาไปเลยครับ2หยดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำคลิป ให้ดูนะครับ วิธีการ หยดวัคซีนนะครับ ให้วัคซีนกับไก่แรกเกิดนะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำกรงอนุบาลเนี่ยครับ ให้กันลมนะครับ เนี่ยครับ กันลมไม่ให้ลมเข้านะครับ กันลมรอบด้านเลยนะครับ กันลมกกไฟนะครับ ให้เขาอบอุ่นอยู่ในเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดข้างบนนะครับ เดี๋ยวปิดข้างบนนะครับ เปิดข้างบนนะครับ ตรงข้างนี่คือปิดหมดนะครับ แล้วก็กันลมจากข้างล่างขึ้นมาด้วยนะครับ ไก่มันยังไม่โตนะครับ ถ้าไก่โตปุ๊บค่อยใส่เป็นตะข่ายนะครับ ใส่เป็นตะข่ายก็คือแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ เนี่ยโตหน่อยก็มาไว้นี่นะครับ อันนี้คือคอกผู้ป่วยนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ผมก็เอาฟางรองนะครับ วัสดุรองพื้นนะครับ จะเป็นฟางก็ได้ เป็นแกลบก็ได้นะครับ เป็นทรายก็ดีนะครับ แต่ของผมมันเป็นกรงยกพื้นนะครับ ก็ใช้เป็นฟางนะครับ มันเบานะครับ เดี๋ยวมันฟูๆอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งไก่ก็จะเหยียบไปจนแฟบหมดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ก็คือน้ำนะครับ ผสมวิตามินนะครับ วิตามินไบโอก็ได้นะครับ หรือว่าวิตามิน ที่เป็น แบบกรดอะมิโนก็ได้นะครับ หาซื้อตามร้านขายอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็หลอดไฟกกนะครับ แล้วก็คอกอนุบาลที่กกไฟ ที่กันลมได้รอบด้านนะครับ ไม่ต้องให้ลมเข้าเลยนะครับ เพราะว่าลูกไก่มันหนาวนะครับ มันไม่มีแม่กกนะครับ แล้วก็อาหารนะครับ อาหารกับรางอาหารนะครับ ให้เป็นอาหารไก่ไข่ ไก่เนื้อแรกเกิดนะครับ ที่เป็นแรกเกิดนะครับ โปรตีนมันจะสูงนะครับ โปรตีนนะ20 ขึ้นไปนะครับ 20 ถึง 21 นะครับ เพราะว่าไก่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ มันต้องการโปรตีนในการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ให้เขาเจริญเติบโตได้ไวนะครับ สังเกตไก่ที่กินไวกินดีนะครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับลมมานะครับ ไก่ที่กินดีกินไวนะครับ มันจะโตกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ แล้วไอ้ตัวที่ไม่ค่อยโตนี่ก็คือ มันน่าจะมีปัญหานะครับ การสังเกตไก่ก็คือ ก็ดูเอานะครับ ดูว่าตัวไหนมันอยู่ที่มุมนะครับ เวลาเขากินอาหารกินน้ำกันมันไม่ค่อยมานะครับ ก็เลย ก็ให้จับมาดูนะครับ จับมาดูที่คอนะครับ ว่ามันมีอาหารในกระเพาะหรือเปล่านะครับนี่ครับ เหมือนไฟจะดับนะครับ ไฟตกนะครับ นี่ครับ เอาแล้วครับ ลมจะมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปตรวจเช็ค เด็กๆก่อนนะครับ เราก็จะมาสำรวจเด็กๆกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเติมอาหารให้นะครับ ในคอกนี้นะครับ คอกนี้ก็มูลเริ่มเยอะนะครับนี่ครับ ผมก็เก็บประจำนะครับ มูลไก่น้อยนะครับ อย่าให้หมักหมมจนเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดแก๊สนะครับ ไอ้ที่มันนอนนี่มันหลับนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะมุงเอากระเบื้องปิดไว้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้มุงหลังคานะครับ ต่อวันนี้ก็ทำขึ้นโครงแล้วนะครับ แต่มันยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ เด็กๆนะครับ คอกนี้ก็เช่นกันครับ เดี๋ยวก็เติมอาหารให้นะครับ ต้องมาสำรวจก่อนนะครับสำรวจก่อนที่เนี่ยครับ ลมมันมานะครับ ลมมันมาฝนมันจะตกอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ว่าผมจะทำตรงนี้นะครับไอ้ไหนที่มันสำคัญนะครับ แล้วก็จะรีบใช้งานนะครับต้องทำก่อนนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็พามาแนะนำนะครับ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการอนุบาลไก่น้อยนะครับ ที่เพิ่งออกจากตู้ฟักนะครับ ก็ มาบอกว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อนุบาลแบบไหนนะครับ เป็นการอนุบาลครั้งที่1นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกไป ในอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมีอนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3อนุบาล4นะครับ ในแบบฉบับของผมนะครับ คนอื่นอาจจะ อนุบาลไม่เหมือนผมนะครับ ก็มันมีหลักการไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะครับ ใคร สะดวกแบบไหนมากกว่านะครับ ใครอนุบาลแบบไหนแล้วมันรอดนะครับ ก็มาแชร์กันได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ สำหรับของผมก็อนุบาลประมาณนี้นะครับ ประมาณที่ผมได้กล่าวไว้ตอนต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนะครับ ก็มาแนะนำนะครับ แนะนำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ของผมก็ จะอนุบาลนะครับ ประมาณ4ห้องอนุบาลนะครับ4ระดับนะครับ จนกว่าจะปล่อยออกข้างนอกนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็จะปล่อยลงทรายนะครับ ในขั้นตอนนึงนะครับอันนี้เป็นทรายนะครับ นี่ครับไอ้เมื่อกี้นี่เป็น แบบว่าเด็กๆที่ออกมาจากตู้เลยนะครับ ออกมาจากตู้เลยเราก็เอาไว้ เป็นกรงยกพื้นนะครับ แล้วก็ปูฟางนะครับ ที่เมื่อกี้นี้นะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม